สิ่งที่เขารอในตอนนี้คืออะไร คนที่คุณนึกถึงเขา สิ่งที่เขารอในตอนนี้คืออะไร ยับยั้งชั่งใจ ดูเขานิ่ง เขายับยั้งชั่งใจ ง้องอน เขาเขารอ รอที่จะมาง้อคุณ การงอนง้อ ง้องอน มาพูด พูดคุยให้คุณเข้าใจเขา เขานิ่งคิด รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม พอยับยั้งชั่งใจ เขา เขารอคอย รอให้ความรักสุกงอม รอให้เวลาที่เหมาะสม ยื้อ เขาบอกว่าคุณ คุณจะไปจากเขาแล้ว เขาเสียใจที่ต้องไกลต้องห่าง มีอุปสรรคอ่ะ เขา เขารอ รอที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจกับคุณ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เขากำลังเจ็บ กำลังเสียใจผิดหวัง อยู่ เขาเข้าใจแล้วถึงความเจ็บอ่ะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น ที่ไกลที่ห่าง แล้วเขาจะมาพูดคุยง้อ